สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แม่ครูนภาพรกับน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนแฮงค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่น อย่างที่พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนฮู้เนาะว่าเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาค่ะ แม่เพิ่นได้รับการผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวจั่งมาเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวเอื้องสิมาอัปเดตอาการแม่ให้ฟังก่อนนะคะ เรื่องน้องอิ๋งก็มีหลายมากๆ อยากมาเว้า อยากมาอัดคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เว้ากันนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้มีเวลาเลย เพราะว่าหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเฮาก็ เขาสิว่าจั่งใด บ่มีกระจิตกระใจที่อยากอัดนะคะ เพราะว่าก็คิดนำแม่เนาะ เพราะว่าวันที่ 30 ที่เพิ่นผ่าตัด แต่ว่าตอนนี้คืออาการดีขึ้นมากๆ นะคะ เดี๋ยวเอื้องสิเว้าให้ฟังว่า เมื่อวันที่ 30 อะ แม่เพิ่นเข้าห้องผ่าตัด เฮาไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าๆ นะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า แล้วแม่เพิ่นก็เข้าห้องผ่าตัดตอน 4 โมงแลง 4 โมงแลงนี่คือไปส่ง นั่งรถไปส่งนะคะ เพราะว่าหมอก็บอกว่าต้องไปวาดรูปไป เขาเอิ้นว่าหยัง ให้หมอเพิ่นเว้าให้ฟังนะคะ ว่าสิผ่าฮอดไส สิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวต้องมีการขีดการเขียนบริเวณที่เฮาผ่าตัดนะคะ ก็ไป และน่าจะเริ่มผ่าตัดอีหลีอะตอน 5 โมงแลงนะคะ แล้วก็เข้าไปในห้องผ่าตัดคือเฮาบ่ฮู้เลยเนาะว่าหมอสิเฮ็ดจั่งใดให้แหน่ เพราะว่าคนอยู่ข้างนอกก็ท่าฟังผลนะคะ และตอนที่เข้าไปห้องผ่าตัด พยาบาลเพิ่นก็ได้บอกว่า น่าจะประมาณชั่วโมงถึงสอง ผ่าตัดอีหลีอะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็น่าสิแล้วตอน 6 โมงแลง แล้วให้พักฟื้นโต ให้รู้สึกโต ก็สิประมาณ 2 ทุ่ม ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ ก็น่าสิได้ออกจากห้องผ่าตัด หมอพยาบาลเพิ่นบอกให้ฟังแบบนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนั้นวันที่ 30 ก็คือออกจากห้องผ่าตัดเลย ก็คือตอน 3 ทุ่มนะคะ ตอน 2 ทุ่มเอื้องก็เลย เอ้า คือไปโดนแท้ เฮาก็ใจบ่ดีเนาะ เว้าถึงว่าคนที่แบบ คุณหมอน่ะ เพิ่นผ่านเคสมาหลายค่ะ เพิ่นผ่านมาเป็นร้อยเป็นพันเคส เพิ่นก็อาจสิแบบมองว่าบ่ได้ซีเรียสอิหยัง แต่คนเฮาเองเนาะ คนเฝ้าเองก็สิรู้สึกว่า คือเข้าไปโดนแท้ เข้าใจนะคะ เข้าใจเลยความรู้สึกเป็นแบบใด แล้วเอื้องก็เลยได้ไปถามพยาบาลอยู่หน้าห้องผ่าตัดนะคะ ว่าแบบ เป็นจั่งใด ออกไปแล้วบ่ หรือจั่งใด คือบ่เห็นนะคะ เพราะว่าเอื้องก็ไปนั่งท่าอยู่หน้าห้องผ่าตัดเลยเนาะ คุณหมอก็เลยบอกว่า ตอน 2 ทุ่มนะคะ พยาบาลหน้าห้องผ่าตัดก็เลยบอกว่า ยังบ่ทันได้ออกจากห้องผ่าตัดเลย เฮาก็แฮ่งเครียดนะคะ แล้วพอเห็นแม่เพิ่นก่อนเพิ่นสิเข้าห้องผ่าตัด เพิ่นก็มีอาการเป็นกังวล เพิ่นก็บ่อยากผ่า เพิ่นก็มีอาการเป็นกังวลเนาะ เฮาก็เลยแบบแฮ่งคิดไปนำนะคะ คนนั่งท่าก็ ก็คิดหลายแหละ แต่พอออกมาแล้ว ออกมาตอน 3 ทุ่มก็มาคืนนั้นนะคะ ก็มีอาการแบบผลข้างเคียงของ น่าจะเป็นยานอนหลับ ยาสลบที่หมอให้ดมไปนำ ก็เลยแบบมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้ คืนนั้นคุณหมอก็เข้ามาแบบทุก 30 นาทีนะคะ พยาบาลก็เข้ามาเช็กความดัน เช็กชีพจร เช็กหยังตลอดเวลา ก็เฮ็ดให้เราแบบ ตอนแรกก็คิดอยู่นะคะ คิดอยู่แบบ พ่อๆ แม่ๆ หลายคนก็เป็นกำลังใจให้หลายนะคะ ก็ส่งข้อความมาถามกันหลายแฮง พอมาวันที่ 2 ก็คือกินข้าวได้เลยนะคะ วันที่ 31 แม่ก็คือกินข้าวได้เลยเนาะ ทุกอย่างดีขึ้น ดีขึ้นหลายนะคะ จนคุณหมอบอกว่า คุณหมอยังไม่เคยเจอเลย เพราะว่ามื้อที่ 2 อะ เพิ่นย่างเข้าห้องน้ำเองเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกคุณหมอบอกว่า ถ้าสิเข้าห้องน้ำก็ให้กดกริ่งเรียกพยาบาล แล้วให้พยาบาลพาไป แต่ว่าแม่คือแบบเพิ่นเดินไปเข้าห้องน้ำได้เองเลย แล้วก็เฮ็ดทุกอย่างแบบคือปกติ และแผลจากที่เราฟังหลายๆ คนเว้ามาก็คือแขนยกบ่ได้ หรือว่าอาจสิมีตะกร้าหิ้วที่เพิ่นว่ามีถุงน้ำระบายเลือดออกมาน่ะตลอดเวลา เราก็แฮ่งคิดเนาะ แต่ว่าพอมาเจอเคสของแม่น่ะ หมอบอกว่าใช้เวลาผ่าตัดนั้นโดนอีหลี แล้วก็เป็นเคสที่ยาก แต่ว่าการฟื้นโตของคนไข้ค่ะ การฟื้นโตของแม่นั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเนาะ เพราะว่าก็ย่างได้เลย หมอบอกว่ากำลังเคยเห็นเคสนี้เป็นเคสแรกเลยที่ว่าผ่าตัดออกมา มื้อต่อมาก็สามารถย่างได้เนาะ แล้วก็สรุปก็คือนอนโรงพยาบาล 2 คืนนะคะ วันที่ 30 31 วันที่ 1 ก็ออกจากโรงพยาบาล แม่ก็คือแข็งแรงเลยนะคะ ยกแขนยกมือได้เลย ปกติเลยทุกอย่าง แต่ว่าก็สิมีอาการ ตอนนี้มีอาการเคืองๆ ตรงที่แผลที่ผ่าตัด แต่ว่าทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในอิหยังที่ดีนะคะ ดี ฟื้นตัวเร็ว น่าจะเป็นแรงที่พ่อๆ แม่ๆ FC หลายคนนะคะ ซอยสวดมนต์ให้ ภาวนาให้ และก็เป็นบุญที่แม่เพิ่นได้เฮ็ดมานำ เฮาเชื่อแบบนั้นนะคะ แม่เพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นก็เชื่อแบบนั้นว่า เป็นผลบุญที่หลายคนซอยมา แล้วก็โตเฮาที่เฮาเฮ็ดเองนำ เฮ็ดให้เฮาฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้เนาะ ก็มาอัปเดตอาการของแม่ให้ฟังนะคะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็ โอ้ สุดสิบรรยายนะคะ เพราะว่าอย่างที่เฮาคาดการณ์ไว้ อย่างที่เฮาได้เห็นนะคะว่า ดาราได้หลายคนที่เฮ็ดผลิตภัณฑ์ต่างๆ นะคะ ได้ติดต่อมาหาน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าแต่ดาราค่ะ ทั้งแม้ว่ารายการต่างๆ ตอนนี้ได้ยินว่าเป็นรายการของช่อง 3 นะคะ ตอนนี้ออกช่อง 3 แล้วค่ะ ทูไนท์โชว์ของคุณอาไตรภพเนาะ ก็ได้ติดต่อเข้ามา เอื้องว่ามี มีหลายรายการนะคะ ที่ติดต่อเข้ามา แล้วก็กำลังสิหาคิวอยู่ ส่วนพรีเซนเตอร์กะอย่างที่เฮาเห็นกันเนาะ ตั้งแต่ที่น้องอุ๋งอิ๋งไปขายในที่แรกเลยกะสร้างยอดขายนะคะ ถล่มทลาย หลายคนหลายแบรนด์ก็ติดต่อมา ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่รู้จักวงขยายหลายขึ้นนะคะ ฐานแฟนคลับก็หลายขึ้น และเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่ดาราหลายคนรู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง และก็มาติดตาม เขาก็สงสัยแหละค่ะ เขาก็คือสิสงสัยตามที่พ่อๆแม่ๆ ตามที่เฮาสงสัยตั้งแต่แรกๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงสาวน้อย เข้ามาในวงการนะคะ ว่าเป็นหยังผู้หญิงคนนี้ คือเด็กน้อยคนนี้ คนน้อยๆเนี่ย เด็กน้อยผู้นี้ คือเฮ็ดให้อิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นหยังที่ดี เป็นผลตอบรับที่ดี อันนี้เฉพาะงานเสริมนะคะ งานเสริมในที่นี้ก็คือที่ผลิตภัณฑ์หรือว่ารายการต่างๆที่ติดต่อเข้ามา บ่รวมกับหน้าเวทีที่เฮาต้องเห็นน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจทุกมื้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นหยัง โอ้ เดี๋ยวเอื้องมาเว้าให้ฟัง เพราะว่าเอื้องได้ไปเว้ากับคุณครูนะคะ กับครูณะที่เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์ ที่เพิ่นได้ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอยู่อุบลนะคะ ก็ได้โทรเว้ากันเนาะ เดี๋ยวเอื้องมาเว้าให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะ กลับมาติดตามอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวสิลงคลิปนะคะ เอื้องสิพยายามลงคลิปให้หลายที่สุดนะคะ ต่อมื้อ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC เนาะค่ะ มาติดตามค่ะ มาให้กำลังใจเอื้องคือเก่านะคะ ก็ต้องฝาก <laughs> เนื้อฝากตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆค่ะ มาติดตามรับชมผ่านช่องนี้นะคะ ผ่านช่องน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรนำนะคะ เดี๋ยวเอื้องมาอัปเดตอาการต่างๆ และก็มาเว้าข่าวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ